สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ อาจารย์จะมา แนะนำเว็บไซต์ Canva นะคะ ที่เราจะใช้ในการ พัฒนาสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆของเรานะคะ ค่ะวิธี การเข้าเว็บไซต์ Canva นะคะ เราก็เข้าที่ Google ก่อนนะคะ แล้วก็เปิด Google นะคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า Canva เลยนะคะ Canva ตัวนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไปนะคะ เราก็เลือกอันแรกก็ได้นะคะ ค่ะทีนี้นะคะเขาจะให้เราล็อกอินนะคะ เราก็ล็อกอินไปนะคะ เราก็ล็อกอินไป ค่ะ จะสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ สามารถ คลิกมาดูได้ว่า เนี่ยค่ะว่าเราล็อกอินแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเว็บไซต์ Canva เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหน้าหลักต่างๆ หน้าหลักก็จะคือหน้านี้นะคะ ในหน้านี้ก็จะประกอบไปด้วยเทมเพลตหรือว่า รูปแบบของเอกสารต่างๆนะคะ มันจะมีอยู่มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นงานนำเสนอหรือโปสเตอร์ ใบสมัครงานโลโก้ต่างๆ พวกนี้ค่ะ อันนี้เราก็ สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้อาจารย์จะให้มาดูว่า มันจะมีอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเราก็สามารถเลือกดูได้เลยว่า เราจะทำอะไรบ้างนะคะ สมมุติว่าเราจะดูในหมวดของธุรกิจ เราก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะคะ มันก็จะมี มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ให้เราดู ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะคะ หรือว่าจะเป็นการ Presentation ต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะเลือก เป็นโลโก้หรือว่าอย่างอื่น planner หรือว่าการ์ดนามบัตรเราก็สามารถ search หาก็ได้นะคะ ใน Canva นี้นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้นะคะ โดยการไปตั้งค่าที่ตัวการตั้งค่าบัญชีตัวนี้แล้วก็ไปที่ language นะคะ สามารถเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าภาษาไทยก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำ Canva ในเบื้องต้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ